สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาอาครูบาอาจารย์มิตรรักเคารพทุกท่านนะคะมื้อนี้ยายลินก็มากับน้องเล็กอีกคือเก่านั่นล่ะพี่น้องอัน
ดีค่ะ มาแล้วค่ะหายไปนานเลย
FC หลายๆท่านที่เป็นอันแฟนคลับน้องเล็กจำน้องเล็กได้อยู่แม่นบ่คะนั่งก็บ่ค่อยได้มาหายายลินปานใดแล้วก็ ยายลินก็เลยสิแนะนำตัวน้องเล็กให้พี่ๆเพื่อนๆครูบาอาจารย์มิตรรักหลายๆท่านที่เข้ามาใหม่ๆที่บ่ทันได้รู้จักน้องเล็กว่าเราเป็นผู้ใด น้องเล็กนี่เป็นเพื่อนสนิทเป็นน้องสนิทของยายลินฝากเนื้อฝากตัวน้องเขาแน่เด้อค่ะเด้อ
อย่าฝากเลยค่ะแบ่งเอาไปบ้างเถอะ
<laughs> นางกะ ค่อนข้างจะ เป็นทุกๆอย่างให้ยายลินนั่นละเมื่อนี้เฮาสองคนพี่น้อง มีเรื่องเล่าดีๆมาแบ่งปันให้พี่ให้น้องให้พี่ๆเพื่อนๆรับชมรับฟังถึงการใส่ชีวิตในต่างแดนในการคบเพื่อนแล้วก็ การรักษา
ความสัมพันธ์
สัมพันธมิตรภาพระหว่างเพื่อน ยายลินกับน้องเล็กมีแบบใดแน่ก็เลยสิเอามาแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้รับชมรับฟังว่า สิ่งที่ยายลินกับน้องเล็กมีอยู่นี่พี่ๆเพื่อนๆรับฟังแล้วคิดว่าแบบใดเมื่อนี้เฮาก็สิมาคุยแบ่งปันกันหลายๆเนาะค่ะเนาะกะหัวข้อแรกที่ยายลินสิเว้าสู่ฟังนี่ก็คือ การเคารพเนาะค่ะเนาะการเคารพซึ่งยายลินกับน้องเล็กนี่เคารพกันแบบใด เชิญค่ะน้องเล็ก
อืมเคารพ น้องเล็กจะไม่ก้าวก่ายในเรื่องส่วนตัว แต่ถามว่าเวลาเราเจอ จะไม่ก้าวก่ายแต่ในเรื่องส่วนตัวพี่ลินจะทำอะไรก็แล้วแต่น้องเล็กจะให้คำ ปรึกษาบอกว่าพี่สิ่งนี้ไม่ดีนะอันนี้ไม่ดีนะอันนี้คือคำแนะนำของน้องเล็กแต่ยังไงก็แล้วแต่ น้องเล็กจะไม่ก้าวก่ายจะให้เกียรติตลอด แต่คอยเป็นอยู่ข้างๆพี่ลินคอยเป็นกำลังใจให้คอย ปรึกษาอะไรให้แต่จะไม่บอกพี่ลินว่าอย่าทำอย่างงู้นนี้นะอย่าทำอย่างนี้นะอย่างนู้นอย่างนี้นะ ก็ประมาณนั้นแหละ
ค่ะนี่คือการเคารพการตัดสินใจซึ่งยายลินกับน้องเล็กสองคนนี่จะมีคือกันคือไม่ละลาบละล้วงความเป็นส่วนตัวไม่ยุ่งเกี่ยวความเป็นส่วนตัวน้องเล็กแล้วดีอยู่อย่างหนึ่งบ่เคยซี้เส้นทางให้ยายลินเดินแต่ถ้ายายลินถามว่าเล็กเอ้ยมันจังสันจังซี่
ใช่
ถ้าพี่ต้องการคำปรึกษาเขาเสียให้คำปรึกษาที่ดีที่สุดนะคะสิ่งที่ยายลินฮักน้องเขาบ่ได้ฮักเพราะว่าเรามีผลประโยชน์กับยายลินนะคะแต่รักในความที่เขาให้ความเคารพแล้วให้ มีความ จังใดเดียน้องเล็กยายลินก็บอกไปบ่ถือคือ
คือ
มันสาธยายบ่ไหวอ่ะเออ
ให้เกียรติใช่คือให้เกียรติกันคือเราให้เกียรติกันละกัน คือให้เกียรติกันละกันจะไม่ยุ่งเรื่องส่วนตัวจะไม่ติจะไม่เตียนคืออาจจะมีติแต่ต้องไม่ได้บอกว่าเอ้ย
อืม
พี่อย่าทำอย่างนั้นนะมันไม่ดีนะอย่างงู้นอย่างนี้แต่เขาเป็นคนตัดสินใจแต่เราจะแนะนำให้เขาอันนี้นะในทางบวกและทางลบโอเคแต่คุณจะเอายังไงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณเป็นคนตัดสินใจเราเป็นคนให้คำแนะนำเราก็ต้องยอมรับการตัดสินใจของเพื่อน
บ่ บ่เป็นเจ้าชีวิต อ่า จ้ะ จ้ะ
อืม
ถึงแม้ว่าพี่ลินยายลินนี่สิอายุหลายกว่าน้องเขาแต่ว่า เฮาสิให้ความเสมอภาคกันทางด้านแชร์ความคิดเห็นและทัศนคติต่างๆบ่ได้หมายความว่ากูเกิดก่อนมึงอาบน้ำร้อนก่อนบ่แม่นนะคะ
ใช่ ใช่ ใช่
หลายๆอย่างยายลินกับพึ่งพาปัญญาของน้องเล็กเราไม่ได้ว่าเราเกิดก่อนเขาเราจะต้องเป็นผู้นำในทุกๆเรื่องทุกคนสามารถเป็นผู้นำได้บ่แม่นว่าเกิดก่อนแล้วอายุหลายกว่าจะรู้หมดทุกเรื่องหรือว่าถือตนเป็นหลักตรงนี้ไม่ได้นะคะเฮาสองคนกับบ่ได้เป็นแบบนั้นนะคะพี่น้องคะ
ใช่ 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 เออเดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งคำว่าเกิดก่อนน่ะบางครั้งในสิ่งที่คุณเกิดก่อนน่ะในโลกที่คุณเกิดก่อนน่ะในนั้นเนี่ยมันไม่มี แต่บางครั้งคุณต้องยอมรับสิ่งของคนที่เกิดที่หลังด้วยเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันอาจจะเกิดมาพร้อมกับคนรุ่นหลังคุณเพราะฉะนั้นคุณบางทีบางใช่ใช่เกิดก่อนก็ไม่รู้เพราะในยุคนั้น
คนเกิดก่อนก็ไม่รู้
คือคุณเกิดก่อนอาจจะไม่มีแต่ในยุคหลัง เราเกิดพร้อมในยุคหลังอาจจะเจอเพราะฉะนั้นอย่าใช้คำว่าเกิดก่อนอาบน้ำร้อนมาก่อน
เออ
ก็เพราะว่าคุณอาบน้ำร้อนมาก่อนใช่ทุกเพศทุกอย่าง
มันใช้ไม่ได้ทุกเคสใช่ไหม โอเคขอบคุณมากๆค่ะ
อืม อืม
ข้อที่สองนะคะเนาะคือการให้เกียรติการกระทำคำพูดต่างๆเนี่ย เราสองคนมีให้เกียรติทั้งคำพูดแล้วก็การกระทำซึ่งกันและกันนะคะในจุดนี้น้องเล็กมีความคิดเห็นแบบใด
อืม อันนี้มันคือจุดสำคัญเลยพี่ทุกคนจะต้องมีในการให้เกียรติเพื่อนอ่ะ จริงๆให้เกียรติทั้งกันมันก็ไม่รู้สิเวลาน้องเล็กมาคุยเรื่องซีเรียสแบบนี้ทีไรน้องเล็กตอบเป็นไม่ค่อยได้ทุกทีแต่ ให้เกียรติอะทุกคนอะเป็นการเป็นเพื่อนกันมันต้องให้เกียรติกันให้เกียรติกันนะแต่บางทีน้องเล็กกับพี่ลินก็ให้เกียรติบ้างก็กัดต่อหน้าคนอื่นบ้างอะไรบ้างแต่ว่า
มันเป็นความเคยชินแต่ว่าเขาจะรู้
อืม ใช่
limit ของเขานะคะ
อืมใช่
แล้วอีกอย่างหนึ่งน้องเล็กเราเป็นคนนิสัยถึงเราสิเป็นคนคุยสัพเพเหระมากมายนางจะรู้โตอยู่เสมอว่าถ้านางเล่นเยอะเกินไปนางสิถามยายลินเสมอว่าพี่ลินเออหนูพูดให้พี่เสียใจมากไปไหมคือเขาสิเป็นคนรู้โตอยู่ตลอดบ่แม่นว่าเล่นได้ก็เล่นเลยเถิดไปเลยถ้านางรู้ว่านางบ่โอเคนางสิฟ้าวขอโทษโตของยายลินเองก็สิบอกน้องว่าเออก็เยอะอยู่เราจะเตือนกันแบบนี้อยู่เสมอๆค่ะพี่น้องนี่คือสิ่งที่ยายลินกับน้องเล็ก
ใช่ อืม ใช่ ใช่
มีอยู่น้ำกันนะคะบัดที่นี่ การให้อภัย
โอ้
อ่ะจัดไปสิ มี
จะเริ่มตรงไหนดี
การให้อภัยซึ่งกันและกัน
คือ พี่ลินพูดก่อนเลยเพราะตอนนี้หนูกำลังรวบรวมเพราะหนูเป็น
คำว่าการให้อภัยเนาะพี่น้องเนาะการที่เฮาคบเพื่อน สนิทก็ดีบ่สนิทก็ดีคนเราต้องมีความลึกซึ้ง ตื้นลึกหนาบางรู้เห็น ความดีความชั่วของกันหมดทุกสิ่งทุกอย่างในกรณีถ้าน้องเล็กเฮ็ดผิดพลาดหรือเว้าอีหยังออกไปโดยที่ลืมคิดลืมคำนึงถึงเหตุที่สิเกิดนี่ ถ้าน้องบอกยายลินหรือว่ายายลินได้ยินมานี่เราจะนั่งคุยกันแล้วก็ถามนะพี่น้อง
อืม
น้องเล็กกับยายลินจะเอาเหตุและผลมาคุยกันนะคะเจ้านี่เขาจะเป็นคนที่มีเหตุผลมากๆนะคะเขาจะแยกแยะเหตุและผลพี่มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะเฮาเป็นผู้ฟังนี่เราก็ต้องฟังด้วยเหตุและผลแล้วก็สิ่งใดที่เฮาเปิดอกคุยกันแล้วเฮาก็ให้อภัยซึ่งกันและกันแล้วก็เคลียร์ใจกันปรับความเข้าใจกันว่าอย่าเฮ็ดอีกเด้อ พี่หนูก็จะไม่ทำอีกหรือว่าหนูก็จะไม่พูดอีกถ้าทำไปแล้วพูดไปแล้วมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีมันทำให้เราสองคนไม่โอเคตรงนี้ก็จะเป็นบทเรียนสำหรับ ความสัมพันธ์ของเรานี่คือสิ่งที่ยายลินกับน้องเล็กมีนะคะ
อืม ใช่ ใช่ เพราะว่า ถ้ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่ถ้ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่ก็อภัยคืออีกอย่างนะการเป็นเพื่อนกันน่ะถ้าเราไม่ให้อภัยกันน่ะแล้วมันจะไปต่อกันได้ยังไง แล้วมันจะคบกันได้ยังไง นั่นคือสิ่งที่ต้องมีก็คือการให้อภัยและการขอโทษนะเมื่อให้อภัยแล้วขอโทษแล้ว move on น้องเล็กจะใช้อย่างนี้ตลอดแล้วน้องเล็กจะไม่แบบถ้ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่หนักหนาสาหัสน้องเล็กก็ไม่โกรธก็คือให้อภัยแล้วก็ผ่านไปเลยคือจบคือจบเลย อย่างที่พี่ลินพูดนั่นแหละ
นางน้องเล็กเขาเป็นคนโกรธคนยากพี่น้องคะถ้าบ่เหยียบดังนางอีหลินางจะบ่โกรธนางเป็นคน
อืม อืม
ง่ายๆเรื่อยๆปล่อยผ่านไปเรื่อยๆ
ช่างแม่งเถอะ <laughs> ประมาณเอาง่ายๆช่างแม่ง
<laughs> นางเป็นคนที่บ่ค่อย มาเก็บอันนั้นนิดอันนี้หน่อยนางเป็นคนบ่เก็บเรื่องหมู่นี้พี่น้องคะ
อืม อืม
โอเคข้อที่3การให้อภัยการขอโทษซึ่งกันและกันการที่เราคบหาเพื่อนพ้องเนี่ยพี่น้องคำขอโทษสำคัญเนาะน้องเล็กเนาะ
ใช่ ใช่
คือ
อย่าคิดว่าตัวเองโทษนะ
อย่า
ขอโทษอ่ะ ไม่จำเป็นนะการเป็นเพื่อนไม่จำเป็นนะว่าใครผิดใครถูก
โอเค
แต่เพราะว่าใครขอโทษก่อนนั่นไม่ได้หมายความว่าคนนั้นผิดแต่เราขอโทษก่อนด้วยที่ว่า เรา เพื่อจะเก็บสานความสัมพันธ์ของการเป็นเพื่อนให้ดีต่อไปเพราะว่าการเป็นเพื่อนน่ะน้องเล็กอะถ้าน้องเล็กรู้ตัวน้องเล็กขอโทษก่อนหรือจะผิดหรือไม่ถูกจะผิดจะถูกน้องเล็กก็จะขอโทษก่อนเพราะว่า เพื่อความสัมพันธ์ของเราที่จะไปต่อแต่ไม่ได้หมายความว่าน้องเล็กผิด เพราะฉะนั้นการขอโทษเพื่อนอ่ะมันไม่ใช่เรื่อง คำขอโทษอ่ะหนูก็ไม่เข้าใจว่าทำไมอ่ะขอโทษกันไม่ได้ ทำไมเอ่ยปากก่อนไม่ได้กูไม่ผิดนะอย่างงู้นอย่างนี้ทำไมกูต้องขอโทษมันไม่เกี่ยวหรอกว่าใครผิดไม่ผิดแต่ถ้าใครขอโทษก่อน มันก็จะเหมือนปลดปมอ่ะ
เออ
แล้วอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็จะมาพูดทำเพื่อให้เคลียร์ปัญหาใจกันแล้วก็นั่นไปแต่ถ้าต่างคนต่างยึดถือกูไม่ขอโทษกูไม่ผิดคิดแต่กูไม่ผิดกูจะไม่ขอโทษก่อนเลยเนี่ย
เออ มัน
มันก็จะกลายเป็นเส้นขนานไม่จบกันสักที
ความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนกะสิระหองระแหงกะสิบ่มีความ
ใช่ ใช่ ใช่
มิตรภาพกะสิเปลี่ยนไปนะคะ
ใช่
เพราะว่าน้องเล็กกับยายลินเราก็จะมีเพื่อนสนิทอีกสองคนนะคะแต่ยายลินจะบ่กล่าวถึง
อืม
เราจะคุยกันด้วยเหตุและผลถ้าโกรธกันเครียดกันโกรธกันเรื่องอะไรทำไมถึงโกรธเฮาสิคุยกันถึงเหตุและผลนะคะถ้าฟังเหตุและผลกันแล้วโอเคพี่ลินขอโทษเด้อน้องเล็กก็ขอโทษนะ
อืม ใช่
คนนั้นคนนี้ก็ขอโทษนะนี่คือเราคุยแบบคนที่มีวุฒิภาวะแล้ว
ภาวะ ใช้สติ
ค่ะใช้สติ
ใช้ปัญญา
การใช้สติปัญญาไม่ใช่แค่แก้ปัญหาในชีวิตประจำวันแต่เราสามารถนำมาใช้กับการคบหาเพื่อนนะคะค่ะการที่สิมีเพื่อนดีๆแล้วก็สิรักษาความสัมพันธ์ดีๆไว้ได้จังใดนี่อันนี้ยากนะพี่น้องนะ
ใช้อารมณ์ อืม อืม ใช่ยากยากนะอยากคิดเห็นอย่างเงี้ยคบกันมา14-15 ปีเนี่ย ไม่ได้เป็นเหมือนทุกวันนี้นะเริ่มต้นไม่ได้แบบนี้นะ
ค่ะแล้วก็ข้อที่4นี่ข้อที่4นี่ยายลินค่อนข้างจะจริงจังกับข้อนี้นะคะแต่บ่รู้ว่าน้องเล็กเขาสิมีหรือบ่แต่สำหรับยายลิน
น้องเล็กน้องเล็กเพราะว่ามันไม่ได้คือคนคิดเยอะ
ให้ข้อนี้กับน้องเล็กก็คือศรัทธานะคะการที่เรามีศรัทธานั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราจะต้องมีศรัทธากับครูบาอาจารย์หรือวัดวาอารามหรือบุญนั้นๆนะคะแต่การที่ยายลินมีศรัทธาให้เพื่อนเพื่อน อาจจะเป็นรุ่นเดียวกันก็ดีหรือว่าเป็นรุ่นน้องคือน้องเล็กนี่ ยายลินมีศรัทธาในตัวเขามีศรัทธาในตัวน้องไม่ใช่เพราะว่ายายลินไม่มีเพื่อนไม่มีใครคบหรือไม่คบใครหรือว่ามีอยู่แค่เขานะคะแต่ยายลินศรัทธาในความเป็นตัวตนของเขาในความที่เขาเป็นคนที่เผื่อแผ่เอื้อเฟื้อแล้วยายลินก็อยากสิบอกว่าอย่าร้องไห้นะเว้ยยายลินบ่ได้เตรียมกันมาก่อนนะพี่น้อง
<laughs> ว่า เอออันเนี้ยเวลาเขาพูดอ่ะเขาพูดเป็นจิตวิทยาแต่น้องเล็กคือ
อัน
ไม่มีอะไรเลย จะขึ้นมาถ้าจะขึ้นมาก็ขึ้นมาจากใจ
ตั้งแต่ยายลินใช้ชีวิตมาจนอายุ51ปีนี้แล้วก็
เอาละ ไม่อยากจับไหลมาก
รู้ จักน้องเขามา14ปีด้วยความใกล้ชิดผูกพันที่ยายลินมีมาแล้วก็สามารถแยกให้พี่น้องได้ฟังได้ว่า เป็นอย่างยายลินคือมีศรัทธากับน้องผู้นี้14ปีเกือบ15ปีที่รู้จักกันมาเขาคนนี้บ่เคยคาดหวังบ่เคยอยากได้อีหยังจากยายลินกับลูกกับแม้แต่เม็ดทรายเลยพี่น้อง ยายลินมีความศรัทธาในความใจกว้าง ในความใจดี ในความมีเมตตา ในความที่เขาเป็นผู้ฟังแล้วก็เป็นผู้ให้นะคะ เล็กบ่ได้เฮ็ดจังซี่แต่เฉพาะกับยายลินนะคะ นางเป็นแบบนี้กับทุกๆคน แต่ขึ้นอยู่กับว่าบุคคลเหล่านั้นสิคบนางถึงแก่นแท้ของนางบ่เพราะว่ารูปลักษณ์ภายนอก
มันไม่เหมือน
ของนางนี่ คนไทยในต่างแดนหลายๆคนสิบ่อยากคุยกับนางบ่อยากคบนางหนึ่งหาว่านางเสียงดัง
เสียงดังทรโคง
กินมุมม่ามนู่นนี่นั่น
ใช่
แต่บุคคลเหล่านั้นบ่ได้คบลึกซึ้งถึงภายในของนาง พี่น้องก็คงสิรู้ดีเนาะค่ะเนาะว่าท้าวเงาะ
วิธีการพูดใช่
ท้าวเงาะเพิ่นซ่อนรูปแบบใดน้องเล็กกับเป็นคนแบบนั้น ถ้าอยากรู้ว่าน้องเล็กเขาเป็นคนจังใดลึกๆข้างในแท้ๆให้คบหาให้ถึงแก่นแท้ของเขานะคะ
หนูคือใช้ทีวีค่ะอบอบอึ่งอึ่ง
<laughs> ยายลินกว่าจะมีมื้อนี้ได้ยายลินก็ มีน้องนะคะ ถ้าบ่มีน้องเล็ก เขามาในชีวิตของยายลินช่วงหลังยา ตั้งแต่เมื่อหลังยาจนเท่ามื้อนี้ยายลินกับลูกคงจะบ่มีชีวิตที่ดีขึ้นเหมือนทุกมื้อนี้ชีวิตยายลินที่ดีขึ้นในทุกมื้อนี้ 70%มาจากกำลังใจกำลังแรงกายจากน้องเล็กแล้วกับสามีคำแนะนำต่างๆทุกๆอย่างเลยพี่น้องทุกอย่างแม้กระทั่งที่ยายลินกับลูกทะเลาะกัน คนนี้เขาสิเป็นกาวใจให้แม่กับลูก จะเป็นทั้งแม่ คนที่สองของน้องพิมพ์ น้องพิมพ์นี่ช่วงที่เขาหัวร้อนนี่เขาจะบ่ฟังแม่
ได้
แต่เขาเลือกจะฟังน้องเล็กเอาน้องเล็กก็ต้องมาเคลียร์กับผู้แม่อีก
แต่เขา
จนน้องเล็กบอกว่า
แนะนำอีก
ลูกกูกับบ่มีกูกับปวดหัว แต่เขาจะคุยกับเราด้วยเหตุและผลแล้วยายลินกับพยายามเข้าใจว่ามุมของน้องเล็กกับมุมของลูกยายลินเขาคล้ายกันเฮาก็ต้องทำความเข้าใจ
คล้ายกัน
นี่คือศรัทธาแล้วที่ยายลินมีต่อน้อง แต่น้องจะมีกับยายลินแบบใดยายลินบ่รู้แต่ว่าบางครั้งยายลินก็รู้สึกว่ายายลินน่ะเอาเปรียบน้องเด้พี่น้อง เพราะว่า ปัญหาทุกอย่างบ่ว่าสิอิหยัง
คือมีแต่ให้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 มีแต่เอามาเอาอืม
ก็สิคุยกับน้องตลอดยายลินก็เลยรู้สึกว่าพี่ขอโทษ พี่รู้สึกพี่เห็นแก่โตกับน้องเล็ก
อืม
ทุกแนวใดก็เอามาบอกให้น้องฟังเบิดทั้งๆที่น้องเขาก็มีทุกข์ของเขา
อืม
แต่เราสองคนก็จะคุย
คุยกันแล้วกันแบ่งปันปัญหากันใช่
ทุกข์สุขแบ่งปันกันแล้วก็แก้ปัญหาให้คำปรึกษาซึ่งกันและกันทั้งดีแล้วก็บ่ดีแนะนำสิ่งดีๆให้กันนะคะ
ใช่ ใช่ อืม
เพื่อนที่ดีในต่างแดนนั้นหายาก
หายาก
หายากแล้วถ้ามีแล้วจะรักษาอย่างไรให้สิ่งดีๆนั้นอยู่กับเรานะคะ พี่น้องคะอันนี้ยากที่สุด นี่คือข้อที่ยายลินกับน้องเล็กมีซึ่งยายลินอยากสิบอกพี่น้องว่าการใช้ชีวิตในต่างแดนนี่
ยากกว่าเจอเพื่อนแท้
ลูกเต้าเราหลานหมู่เจ้ามาใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกนี่มาโตคนเดียวเท่านั้นนะคะ ถ้าคนใดคนหนึ่งมีมิตรแท้มีมิตรดีๆในต่างแดนนี่ ยิ่งกว่ามีเพชรมีทองคำเขามีค่ามากกว่าเงินกว่าทองกว่าเพชรนิลจินดานะคะ ในความรู้สึกของยายลินเพราะว่าอย่างวตียามยายลินตกระกำลำบากญาติพี่น้องอยู่เมืองไทยไม่เคยรับรู้ความสุขความทุกข์ของยายลินนี่ผู้ที่รู้แล้วเวลาน้องเล็ก
อืม ใช่
มีแนวบ่สำบายใจจะจากด้วยครอบครัวทางของเขาเองก็ดี
ครับ
หรือครอบครัวเมืองไทยก็ดีน้องเล็กกับมียายลินเป็นทั้งเพื่อน
อืม
นี่คือสถานะความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนจากเพื่อนที่รู้จักผิวเผิน กลายมาเป็นเพื่อนสนิท จากเพื่อนสนิทกลายมาเป็นน้องคนหนึ่งนะคะ ยายลินก็อยากสิบอกว่ายายลินดีใจหลายๆแล้วก็ ชีวิตมีคุณค่ามีกำไรที่ได้รู้จักเขารู้จักกับสามีของเขาสามีน้องเล็กเขาก็ดีนะคะ เออ ได้ยินว่าสิยกผัวให้พี่ว่าติเขาสิ
เออนี่แหละอีเล็กนะ โทษนะอยากจะใส่พานเลยแต่ด้วยความที่ว่าจะใส่พานนะพี่ลินให้ผัวผัวก็ไม่เอาจะใส่พานผัวให้พี่ลินไม่มีใครเอาเพราะอะไรเหรอน้องเล็กสบายทำกับข้าวก็เป็นอีกคนหนึ่งหาเงินให้บ้าน
อยากได้เอื้อยเจ้าขวางไปเป็นเมียน้อยผัวสั่นยายลินเลยว่ามึงหาเลี้ยงให้สงครามโลกครั้งที่สามกูสิจกตาผัวมึงตายล่ะผัวเขากับว่าเอายายลินได้เพราะว่า
อืม ค่ะ เออเออ ยายลินก็ไม่เอาผัวเขา
<laughs> ยายลินกับว่าเอาหุ่นแฟนน้องเล็กคือกันกูขามันตายแท้ๆบักอันนี้ <laughs> นี่คือสิ่งที่ความสนิทสนมความที่เฮารู้ตื้นลึกหนาบางกัน
อืม
แล้วมีขอหนึ่งที่ยายลินอยากจะถามขอนี่จะเป็นขอปิดท้ายคลิปนะคะน้องเล็ก
อืม
เคยหึงผัวใส่พี่ไหมเอาจริง
โอ้สาธุสาบานต่อหน้าพระเอาอีกแล้วกู
เอาจริง
ไม่เคยหึง
เอ้าทำไมชาวบ้านคนอื่นเขาหึงผัวใส่พี่ทำไมน้องเล็กไม่หึงอ่ะ
เอา เอา ก็แสดงว่ามันไม่มั่นใจผัวตัวเอง แสดงว่าคุณทำอะไรทำให้ผัวไม่มั่นใจ
เธอไว้ใจผัวเธอแต่อย่าไว้ใจพี่ลินนะ
โอ้ยนี่ยิ่งดีผลประโยชน์ของน้องเล็กเต็มๆน้องเล็กไม่เคยหึงผัวเพราะว่าน้องเล็กไว้ใจผัวแล้วก็ไว้ใจพี่ลินอันนี้คือสิ่งที่น้องเล็กมีอยู่ในหัวน้องเล็กเชื่อใจพี่ลินและน้องเล็กรู้ว่าพี่ลินเป็นคนยังไงพี่ลินต่อให้เขาจะยังไงก็ช่างแต่เขาจะไม่ผิดศีลข้อ3ใช่ไหม
<laughs> ค่ะ เออ
เออเขาจะไม่ผิดศีลข้อ3พี่ลินจะไม่ผิดศีลข้อ3ต่อให้กินเหล้าเมายาโอเคมันก็ไม่เป็นปัญหาเพราะทุกคนเป็นหนูแล้วก็เป็นลักเล็กขโมยน้อยอันนี้พี่ลินเขาไม่มีอยู่แล้วอ่ะแล้วอะไรอีกวะกาเมเอออันนี้ก็ไม่รู้เนาะเออแต่
บนเนี่ย กาเมก็ศีลข้อสามนั่นแหละ
ใช่เออเหรอเออ
แต่ว่าสุราเดี๋ยวนี้ก็ดื่มไม่ได้แล้ว
เออแต่ว่า
เหลือมุสา
เออ
โปปด
เออเพราะว่าน้องเล็กมีความเชื่อใจในพี่ลินแล้วก็ สิ่งแรกที่น้องเล็กเชื่อใจคือน้องเล็กเชื่อใจสามีน้องเล็กเพราะน้องเล็กรู้สามีเป็นคนยังไง แล้วก็มาเชื่อใจพี่ลินด้วยเพราะฉะนั้นน้องเล็กไม่มีอาการหึงหวงต่อให้พี่ลินเล่นกอดจูบกับผัวหนูแต่ไม่ได้แบบว่าปาก mouth to mouth นะไม่ใช่นะฝรั่งเขาแบบจุ๊บกันแบบจุ๊บข้างจุ๊บแก้มเนี่ยมันคือเรื่องปกติแต่มันไม่ได้แบบโอ้เหมือนกินหอยจุ๊บนะเออ
เออ
เพราะฉะนั้นถามว่าถ้าพี่ลินถามมาอย่างเงี้ย น้องเล็กไม่เคยหึงแม้แต่นิดเดียวไม่เคยหึงมีแต่ มันช่วยให้ entertain ชีวิตคู่ของน้องเล็กกับเพื่อน เพราะนี่คือเพื่อนสนิท อันนั้นก็คือผัว ก็เท่ากับว่าสามคนนี้อยู่ในวงจรชีวิตน้องเล็ก น้องเล็กมีความเชื่อใจทั้งสองคนนี้ เพราะฉะนั้นฝันไปเถอะเรื่องหึงไม่มีอยู่ในหัว
ขอบคุณหลายๆล่ะค่ะ
อืม
ขอบคุณน้องเล็กหลายๆที่เข้ามาเป็นกำไรชีวิตให้พี่ลินเป็นทุกๆอย่างถ้าสิ่งใดที่พี่ลินพูดออกไปหรือเคยทำให้น้องขุ่นข้องหมองใจพี่ลินก็ขอโทษ
อืม อืม โอ้
ต่อหน้าสื่อนี่แหละขอโทษด้วยกันแล้วกันนะ
เปลี่ยนเป็นทำกับข้าวได้ไหม
อย่าถือสาคนแก่โอ้ยให้หยุดทำให้กินสักไหลเจ็บก็จะทำเหรอ
อ๋อ
เมื่อนี่น้องเล็กสิพายายลินไปกินข้าวนอกบ้านนั่งบอกว่าพี่ทำให้หนูกินมามากพอแล้วพี่ก็ไม่สบายเดี๋ยวน้องเล็กพาไปกินข้าวนอกบ้าน
ข้าวอืม อืม ใช่ ใช่
เมื่อนี้เฮาสองคนพี่น้องจบคลิปนี้แล้วก็สิไปกินข้าวนอกบ้านพี่น้องจ๋ายายลินก็เลยแต่งตัวสวยเมื่อนี้นะค่ะขอบบุญขอบคุณหลายหลายที่เมตตาน้องเล็กแล้วก็ทักทายมาแล้วก็รับชมรับฟังแล้วก็ส่งคอมเมนต์ดีๆทักทายเฮาสองคนพี่น้องมาโอกาสหน้าฟ้าใหม่ถ้ามีเวลาดีๆเจอกันยายลินกับน้องเล็กก็สิมีแนวดีๆมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังพี่น้องอยากฟังเรื่องอีหยังลงในคอมเมนต์ให้ยายลินอ่านนะเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวยายลินก็สินำสิ่งดีๆมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังอีก
อืม ขอบคุณ หนู หนูขอปิดท้ายนิดนึงได้ไหม
ได
อ่ะโอเค
้
มาไม่ค่อยไม่คิดมันหัวสมองไม่มีอะไรไม่พี่ลินเขาพูดทุกอย่างหมดแล้วแต่สิ่งที่อยากปิดท้ายคือการคบเพื่อน ไม่รู้สำหรับคุณจะเป็นไหมแต่สำหรับน้องเล็ก คือหนึ่งคุณต้องยอมรับตัวตนของคนคนนั้นของเพื่อนของคุณ รับตัวตนของเขานะสอง ขอโทษเพื่อนให้เป็นไม่จำเป็นว่าคุณจะผิดหรือถูกนะ ขอโทษเพื่อนก่อน สามให้อภัยเพื่อน สิ่งนั้นถ้ามันไม่ใช่คอขาดบาดตายหนักหนาสาหัสก็ให้อภัยเพื่อนสี่ move on คือคุณอย่า พูดแต่เรื่องเก่าๆคือในเมื่อขอโทษจบแล้วให้อภัยจบแล้วจบ ไปเดินต่อ the show must go on นะห้าคือให้เกียรติเพื่อน ให้เกียรติซึ่งกันและกันอย่าก้าวก่ายชีวิตส่วนตัวถ้าเราก็เหมือนคนข้างๆคอยแนะนำเพื่อนส่วนเขา ให้เขาเลือกเองเราต้องให้แนะนำเขาว่าทั้งถูกและผิดถ้าเขาจะเลือกสิ่งไหนก็ให้ปล่อยให้เขาเลือกไปแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เลือกผิดเราก็เป็นกำลังใจให้เขาแค่นั้นเองน้องเล็กมี5สิ่งนี้
ขอบคุณมากๆขอบคุณน้องเล็กมากๆนะคะก็หวังว่าพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนจะฟังมาถึงตอนสุดท้ายนะคะอย่างไรแล้วก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆครูบาอาจารย์มิตรรักทุกๆท่านดูแลสุขภาพด้วยนะคะแล้วก็ขอให้ทุกๆคนพบกัลยาณมิตรที่ดีเหมือนที่ยายลินพบ่กับน้องเล็กแล้วก็เพื่อนสนิทของยายลินอีกหลายๆท่านแล้วก็
มัน ใช
FC ทุกๆท่านครูบาอาจารย์ทุกท่านที่เป็นกำไรชีวิตให้เราสองคนในวันนี้แล้วก็วันต่อๆไปดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะเจอกันใหม่บ๊ายบายจุ๊บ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 
สวัสดีค่ะ